ในเรื่องของสมองเนี่ยนะครับในเรื่องของการขายของให้สมองเนี่ยนะครับคือสมองของมนุษย์เนี่ยนะครับมันแบ่งออกได้เป็นสองอย่างคือสมองคิดเร็วกับสมองคิดช้าสมองคิดช้าคือสมองที่ใช้ตรรกะและเหตุผลนะที่ใช้ตรรกะและเหตุผลในการคิดในสมัยที่สมองคิดเร็วเนี่ยไม่ได้ใช้ตรรกะและเหตุผลใช้อารมณ์ในการคิดในการปิดการขายเนี่ยนะครับถ้าเกิดคุณให้ลูกค้าเข้าโหมดสมองคิดช้าแล้วเนี่ยคุณจะปิดการขายครั้งนั้นยากถ้าเกิดคุณเข้าโหมดสมองคิดเร็วเนี่ยคุณจะปิดการขายนั้นง่ายครับคุณจะต้องขายของไปที่สมองคิดเร็วทำยังไงให้ลูกค้าไม่ต้องคิดวิธีการทำให้ลูกค้าไม่ต้องคิดคือหนึ่งครับมี before after ชัดเจน before after อาจจะเป็น ก่อนใช้ versus หลังใช้ผู้หญิงแต่งหน้าไปไม่แต่งหน้าไปแต่งหน้าคือ before after ก่อนใช้ ก็หลังใช้สองสิ่งที่คนชอบคือชอบเป็นเซตครับ คนส่วนใหญ่อะ มีความรู้สึกที่ว่าอะไรก็ตามที่มัน จำเป็นต้องเลือกอะ เลือกคือการคิดผมบอกแล้วไงมีสมองสองอย่างสมองคิดเร็วกับสมองคิดช้าทำยังไงให้ลูกค้าไม่ต้องคิดวิธีการทำให้ลูกค้าไม่ต้องคิดคือทำให้ลูกค้าไม่ต้องเลือกเซตนี้สำหรับคนผิวขาวเซตนี้สำหรับบ้านใหม่ใครขึ้นบ้านใหม่เซตนี้คุณเคยไปร้านอาหารญี่ปุ่นไหมสมมุติมีให้เลือกนู่นนี่นั่นแล้วเขาจะมีเป็นเซตซึ่งคนส่วนใหญ่เลือกเป็นเซตคุณต้องทำอะไรให้มันง่ายๆครับ ต่อมาข้อสามข้อสามคนเราชอบสิ่งที่จับต้องได้ครับอะไรก็ตามที่มันจับต้องไม่ได้เห็นผลไม่ชัดคนไม่ต้องการคนต้องการสิ่งที่จับต้องได้ครับยกตัวอย่างเช่น นะครับโฆษณาเครื่องดูดฝุ่นพลังแรงลมจับต้องไม่ได้แต่เขาเอา เอาเครื่องดูดฝุ่นมาดูดลูกโบลิ่งแล้วดูดลูกโบลิ่งขึ้นจับต้องได้ไหมครับลูกศิษย์ผม คนหนึ่งนะฮะที่เรียนคอร์สเอ่อเอ่อโปร NueroMarketing เนี่ยนะครับเขาใช้วิธีการก็คือจะบอกว่าสครับเขาเนี่ยมันสามารถมันมันปลอดภัยมันออร์แกนิกเขาใช้วิธีการเอานิ้วปาดแล้วกินให้ดูต่อมาข้อสี่ฮะคนชอบผลแบบทันทีครับเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสามารถทำให้ลูกค้าเนี่ยเห็นผลแบบทันที คนไม่ชอบรอครับกินแล้วเห็นผลทันทีกินแล้ว ในกี่สัปดาห์ขาวใสในกี่สัปดาห์เห็นผลในกี่สัปดาห์ความรู้สึกเปลี่ยนไปในกี่สัปดาห์ข้อที่ห้าคือเชื่อเชื่อที่คนพูดหรือเชื่อที่คนขายครับ พระเครื่องใช้วิธีการนี้ครับ เชื่อที่คนพูดหรือเชื่อที่คนขายจำไว้อย่างนะฮะ นี่คือศาสตร์ตะวันออกตะวันตกคนเชื่อป้ายตะวันออกคนเชื่อคนครับนั่นจะเป็นเหตุผลว่าทำไม เค โอ แอล ถึงไม่เจริญเติบโตมากเท่าไหร่ในตะวันตกครับ เพราะตะวันตกอ่ะคนเชื่อป้าย คนเชื่อเฮ้ยมีป้ายมีมกมีอย มีมาตรฐานยุโรปมีนู่นมีนี่มีนั่นประเทศเขามีมาตรฐานในการทำในการออกป้ายเยอะกว่าเรา ไม่ใช่เฉพาะไทยนะฮะแต่พูดถึงตะวันออกทั้งหมดนะครับ เขามีมาตรฐานในการออกสิ่งเหล่านี้เยอะดังนั้นเขา strict เขาซีเรียสนั้นของที่มันจะออกมาได้เนี่ยมันซีเรียสมาก เราจะรู้สึกว่าซื้อผลิตภัณฑ์จากยุโรปเราสบายใจเพราะเรารู้สึกว่ากว่ามันจะผลิตออกมาได้เนี่ยมันต้องมีมาตรฐานนู่นนี่นั่นนะครับบางสินค้าไทยบางอย่างเอาไปขายในยุโรปไม่ได้เพราะว่าติดมาตรฐานบางตัวนะครับเรายังไม่เข้าเกณฑ์นู่นนี่นั่น เพราะมาตรฐานเขาซีเรียสพอมาตรฐานซีเรียสคนมันก็เลยเชื่อมั่นในป้ายได้ เพราะกว่าจะได้ป้ายนี้มาแม่งลำบากนะแต่พอเป็นของบางประเทศ การได้ป้ายมาอาจจะไม่ยากคนจึงไม่เชื่อป้ายเยอะคนจึงเชื่อคนนะ